สวัสดีค่ะ ชีวิตติดครัววันนี้ขอเสนอเมนู เมี่ยงหอยแครงปลาทูค่ะปลาทูทอดน่าทาน หอยแครงก็ตัวอ้วนกำลังดี ลวกสุกตามความชอบทานกับน้ำจิ้มสูตรแซ่บและมีผักเคียงโอ้โห นอกจากอร่อยแล้วเนี่ยยังเป็นเมนูลดน้ำหนักได้ด้วยนะคะ มาเริ่มที่ขั้นตอนแรกนำหอยแครงใส่ลงไปในภาชนะ จากนั้นก็ตามด้วยเกลือพริกแห้ง โซดา แล้วใช้สากคนล้างทำความสะอาดสักหน่อย ขั้นตอนนี้ช่วยให้หอยได้คายสิ่งสกปรกออกมาได้อย่างรวดเร็วนั่นเอง พอหอยคายสิ่งสกปรกออกมาแล้วก็เทน้ำทิ้ง เปิดน้ำเปล่าใส่และล้างดินออกจนหมดค่ะ แล้วเทน้ำทิ้งพักไว้ให้สะเด็ดน้ำ มาขั้นตอนต่อไป เตรียมโครกใส่รากผักชีสับ จากนั้นก็โขลกให้รากผักชีแหลก โขลกไปเรื่อยๆ เมื่อรากผักชีแหลกดีก็ใส่พริกแดงจินดา กระเทียม แล้วโขลกส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน โขลกไปเรื่อยๆ เมื่อแหลกดีก็ใส่ถั่วตัด จากนั้นก็โขลกให้ถั่วตัดแหลกตัวดีค่ะ เมื่อโขลกจนละเอียดแล้วก็บีบมะนาวเพิ่มความเปรี้ยวสักหน่อย ตามด้วยน้ำปลา จากนั้นก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน เห็นสีสันก็บอกได้เลยว่าแซ่บเผ็ดซีดแน่นอน เมื่อคนจนเข้ากันดีแล้วก็นำไปพักไว้ค่ะ ต่อไปมาขั้นตอนการทอดปลาทูกัน ตั้งกระทะเทน้ำมันสำหรับทอด นำปลาทูลงไปทอดสัก 2-3 ตัวก็ว่ากันไป ทอดไปเรื่อยๆให้ปลาทูมีสีเหลือง พลิกอีกด้านให้ปลาทูสุกทั่วกันดีค่ะ เมื่อปลาทูสุกแล้วก็นำขึ้นพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันนะ มาขั้นตอนต่อไปลวกหอยแครงกันค่ะ ตั้งหม้อเทน้ำเปล่าลงไปจากนั้นก็ใส่เกลือ แล้วนำหอยแครงที่เราล้างไว้แล้วลงไปลวก ลวกให้สุกตามที่ทุกคนชอบเลยนะคะ บ้านเจเนี่ยชอบแบบกึ่งสุกกึ่งดิบ เลือดสักหน่อยคือฟิน เมื่อเสร็จแล้วก็นำหอยไปน็อกน้ำเย็นค่ะ จากนั้นก็นำหอยแครงที่เราลวกแล้วมาแกะเปลือกออก เพื่อง่ายต่อการรับทานนะ เมื่อเสร็จแล้วก็จัดใส่ถาดค่ะ เท่านี้ก็เรียบร้อยเมี่ยงหอยแครงปลาทูสำหรับเมนูนี้สายสุขภาพก็ทานได้นะ เพราะผักที่เจจัดเสริมเนี่ยเยอะมาก ยังไงก็กดแชร์แล้วลองทำตามเจได้นะ
ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว IG TikTok ติดคุกกิ้ง และกด Subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ